ประทีปพี่ประทีป ได้รถแล้วพี่ประทีป พอรอ จุฬา5658เป็นไงบ้างสตาร์ทได้ยัง
ชาร์จแล้ว ล้างรถก่อนเติมก๊าซก็ล้างรถ
ไหนดู โอ้น้ำมันก็หมดพี่เทพ
ว่าดีจะถึงหรือเปล่า
ถึง
หมดไหม เปิดแก๊สไว้ดิเปิดก๊าซไว้ก่อน เปิดก๊าซอย่าเปิดน้ำมันเปิดก๊าซไว้ก่อน ให้มันหมดก๊าซไปเลยเออนั่น
เอออันนี้น้ำมัน
ฮะ นี่ก๊าซ
เอ้า อันนี้ก๊าซหมดแล้ว
ฮะ
ก๊าซหมดแล้วนี่วะเอ้ยอันไหนอ่ะอันไหนน้ำมัน
ยังอันนู้นเออนั่นน่ะน้ำมันไอ้ก๊าซ
เอออันนี้ก๊าซนี่ก๊าซนี่ก๊าซ
ไปเดี๋ยวหมด